สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Dream Motor โดยผมชันชัยนะครับสำหรับวันนี้ผมชันชัยนะครับ ยินดีที่จะนำเสนอรถบรรทุกหกล้ออีกหนึ่งคันนะครับรถคันนี้เป็นรถ Hino เอฟ ซี ปีที่จดทะเบียนก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ Dominator เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะฮะแล้วก็ลักษณะเป็นดัมดินนะครับความยาวของกระบะอยู่ที่สี่เมตรสามสิบเซนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปถึงในส่วนของ ตัวดัมผมขอพูดคุยในเรื่องของหัวเก๋งนิดหนึ่งนะครับรถคันนี้ สภาพตามที่ผมเห็นนะครับ หัวเก๋งยังไม่เคยทำสีนะฮะสภาพยังเดิมๆอยู่นะครับก็มีกันชนถลอกบ้างนะฮะรถคันนี้ <coughs> ผมส่งข่าวให้ดูนิดนึงว่าอยู่ในสภาพเดิมๆก่อนที่จะมีการเก็บงานนะฮะผมยังไม่แน่ใจว่าคนที่ต้องการที่จะใช้รถตัวนี้เนี่ยต้องการแบบ สภาพนี้หรือต้องการให้ผมเก็บงานให้ผมยินดีที่จะทำได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าในกลุ่มรถมือสองด้วยกันเนี่ยสนใจรถคันนี้ผมก็ยินดีนะครับที่จะแบ่งปันกันไปนะฮะแล้วก็ <coughs> สภาพโดยรวมๆทั่วไปก็คือได้ความเดิมแล้วล่ะในส่วนของหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะฮะว่าสภาพเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ดูนิดนึงเบาะนั่งด้านคนขับมีขาดนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ห้องโดยสารอย่างอื่นเนี่ยภาพรวมๆก็ยังดูดีนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆผ้าหลังคาเบาะ หน้าปัดเรือนไม้ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ดูนิดนึงนะครับว่ารถคันนี้วิ่งไปกี่กิโลแล้วนะครับอ่ารบกวนเปิดสวิตช์ให้ดูนิดนึงนะฮะ วิ่งไปกี่โลแล้วครับ อ่ารถคันนี้ไมล์น้อยนะครับวิ่งเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ สภาพโดยรวมๆของเครื่องยนต์นั้นไม่ต้องกังวลนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีเลยแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยสบายใจได้เลยนะครับว่ารถคันนี้สภาพ หัวเก๋งยังสวยแล้วก็ภายในห้องโดยสารยังดีแล้วก็ในส่วนของคัสซีนิดนึงนะครับคัสซีก็ถือว่า สวยเลยทีเดียวนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีผุไม่ได้มีอะไรเลย ถึงแม้จะเป็นรถดำก็ตามนี่เป็นเป็นคัสซีที่ผมล้างออกมาแล้วนะครับเบื้องต้นเนี่ยล้างออกมาก็ได้เห็นนะว่าอ๋อ คัสซีไม่มีบวมไม่มีซับในหรือว่า <coughs> ในส่วนตรงไหนฉีกขาดเลยนะครับผมก็เอ็กซเรย์มาพอ ตรวจดูความเรียบร้อยทั้งหมดนะครับว่ามีตรงไหนที่มีฉีกมีแตกไหมสำหรับคัสซีนะฮะปรากฏว่าเช็คกันแล้วเนี่ยไม่มีนะฮะแล้วก็ดัมตัวนี้ก็ เป็นตัวกระบะสามมิตรนะครับกระบอกดัมก็เป็นของสามมิตรด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพโดยรวมๆของดัมเนี่ยในโครงสร้างเนี่ยผมถือว่าเป็นดัมที่สมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของกระบะเนี่ย สีก็ตามสภาพที่เขาใช้มานะฮะใต้ท้องนี่ผมก็ยังไม่ได้เก็บดำไม่ได้ทำอะไรเลยคือคงสภาพนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าท่านใดสนใจที่จะใช้งานสภาพนี้ก็ยินดีแต่ถ้าสมมติว่าบอกไม่ได้ เก็บให้ผมใหม่หน่อยได้ไหมก็ไม่มีปัญหาครับในส่วนของการเก็บทำสีใหม่ Dream Motor ทำได้สบายๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ระบบช่วงล่างทุกอย่างนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับถ้า ท่านใดที่สนใจก็ผมก็จะเซ็ตให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจระบีหลูปืนล้อซีลล้อนอกในผ้าเบรกกระบอกเบรกระบบคลัตช์ทุกอย่างนะครับผมยินดีที่จะเช็คให้ลูกค้าสำหรับในการซื้อไปใช้งานโดยตรงนะครับแล้วก็สีสันเนี่ยจะเปลี่ยนแผงก็ได้หรือจะเปลี่ยน <coughs> หรือจะทำสีอย่างเดียวโดยการใช้เหล็กตัวเดิมก็ได้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยสั่ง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 ได้เลยนะครับดรีมมอเตอร์ยินดีที่จะทำให้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ภาพรวมๆฝั่งนี้ก็ยังสวยอยู่เดี๋ยวผมจะพาดูอ่า หัวเก๋งนิดนึงอ่าเครื่องยนต์นิดนึงนะครับว่า สภาพของเครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้าง อ่าเห็นไหมครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะฮะ สภาพโดยรวมๆก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับแป๊บต่างๆก็ยังดูสวยภายในอ่า สังเกตดูไหมครับว่าฉีดออกมาเนี่ยมองดูเนี่ยไม่มีรอยรั่วรอยซึมของน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันโซล่าที่ หยดไหลหรือเยิ้มแต่ประการใดนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ก็ถือว่า สบายใจได้เลยนะครับไปใช้งานเพราะว่าไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองแล้วก็ในส่วนของหัวเก๋งด้านหลังด้านล่างนะครับก็แผ่นกันร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะฮะสวยงามอยู่ก็มี ในส่วนของขาดบ้างแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าบอกว่าอืม ผมไม่ชอบแผ่นกันร้อนตัวนี้ผมเบิกห้างใหม่ใส่ให้ก็ได้นะครับไม่กี่ตังเองนะครับเบิกเบิกเช้าตอนเย็นก็ได้ของแล้วแล้วก็ในส่วนของงานเหล็กตรงนี้ก็ตะเข็บต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์อยู่นะครับลายเส้นจากโรงงานมาอย่างไรก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของหัวเก๋งเนี่ยคือเดิมจริงๆนะครับแล้วก็ภาพรวมของรถคันนี้ ถ้ามองตามภาพรวมแล้วนะครับว่าก็ยังอยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งานนะครับเพียงแต่ว่าสีสันของกระบะอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ Dream Motor ตั้งราคารถคันนี้ไว้อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองถ้าลูกค้า <coughs> สนใจจะซื้อเป็นเงินสดก็รับเล่มกลับไปได้เลยเพราะว่าเล่มทะเบียนผมมีพร้อมอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าจะให้เก็บงานเป็นอ่าเป็นรถที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ทุกรายการตามสไตล์ของ Dream Motor เราก็ยินดีที่จะทำให้นะครับราคาก็อาจจะมีขยับขึ้นไปนะฮะสนใจก็ทักมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด ผมนะครับชาญชัยแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่ง เป็นเบอร์ของคุณตุ๊กตานะครับรถคันนี้จอดขายอยู่ที่ Dream Motor บางบัวทองสนใจก็ทักเข้ามานะครับปกติแล้วถ้าขายหน้าร้านเนี่ย หลังจากที่ขายออกไปแล้วเนี่ยทางเราเนี่ย <coughs> มีงานรับประกันให้ด้วยนะครับหนึ่งเดือนเต็มนะครับสิ่งที่ Dream Motor ไม่ได้รับประกันก็คือน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้งนอกจากนั้น รับประกันทุกรายการนะฮะแล้วก็สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับถ้าซื้อเงินสดก็ไปได้เลยแต่ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ทางเราก็มีไฟแนนซ์คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับก็สำหรับคลิปในการแนะนำหกล้อดัมไซส์กลางยางแปดสองห้าในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ